แป๊บนึงนะผมขอเช็คก่อนนะครับว่าภาพนี้ปลอดภัยหรือเปล่านะฮะก็ พอได้อยู่นะครับผมก็ลองดูแป๊บนึงแล้วกันนะโอเคประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมนะโอ้โห โอ้ โอ้โอ้ตายแล้วนี่เราไม่ได้มาดู Meme นะครับแต่ว่าเรามาดูความน่ารักของยูยิกาฮาม่านะครับผมนะนี่ครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่าวันนี้เนี่ยใครมีแดง Meme อะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมนะวันนี้ผมไม่มี Meme แต่ผมมีกันดั้มกับไอ้ไข่ โอเค นี่คือภาพจริงที่เห็นในภาพคือของจริงไม่ใช่ตัวแสดงนะครับผมไอ้ไข่ก็คอสเพลย์กลายเป็นตำรวจนะครับแล้วก็มีกันดั้มนะครับคอยแบบยืนปกป้องเขาอยู่นะครับผมก็เรียกได้เลยนะครับว่าอนาคตในเวลาในการขอหวยเนี่ยไอ้ไข่คือเหมือนกับอาจจะขึ้นไปต่อรองกับสวรรค์นะครับคือสวรรค์จะบอกว่าไอ้ไข่เจ้าน่ะไม่สามารถให้หวยได้ต่อไปแล้วหรอกไอ้ไข่บอกว่าไม่พระเจ้าข้าจะเปลี่ยนแปลงปฏิวัติข้าจะวัดตัวของแบบสวรรค์ตาเนียจากเปลี่ยนจากบริเตนเนียเป็นสวรรค์ตาเนียนะครับข้าจะปฏิวัติสวรรค์ตาเนียพูดแล้วก็ขับกันดั้มจิบูนวอ ทุเรศ จำนวนวาร์ปทั้งหมดที่แจกกันในจัดอันดับ tier list Servant นะครับผมนะ จากการวิจัยพบว่าคลิปจากอันดับ tier list Servant ในเกม Fate Go ตามความเซ็กซี่มีการแจกวาร์ปทั้งหมด100 เพราะว่าคนที่แจกวาร์ปมันจะมีอยู่มันจะมีคุณมิยุแต่ว่าไม่รู้คุณมิยุอยู่อ่ะในเนี้ยคุณมิยุ ภูมิใจไว้นะครับคุณคือวีรบุรุษนะครับผมนะโห เฮีย นี่พวกเราจะเงียบขนาด นี่พวกเราจะแบบเซียนกันขนาดนั้นใช่เหรอครับเนี่ยไม่คนจริงทำไม่ได้นะครับนะ He is a real hero นะเขาไม่ใช่วีรบุรุษที่โลกต้องการแต่ว่าเขาคือวีรบุรุษที่เราต้องการนะครับผมนะวันที่ปู่ได้ Tower of God พากษ์นรกขึ้นมาจาก YouTube เอ้ยนี่น่ารัก 26 สิงหาคมนะครับเดือนที่แล้วนะครับผม วันประกาศชัยชนะเหนือ YouTube นะครับคือก็เผื่อใครไม่รู้นะครับผมก็เพิ่งกู้มาได้เลยนะครับไม่ใช่เพิ่งกู้หรอกกู้มาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับสำหรับตัวของคลิปพากษ์นรก Tower of God ภายใน24 นาทีนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับผมนี่ฮะใครที่จะเข้ามาทักทายในรายการในบ่นนะครับเปลี่ยนจากคำว่าดีครับเป็นคำว่ายาฮัลโลได้ไหมครับผมขอได้ไหมครับเพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการยกย่องตัวละครที่ผมรักที่สุดแล้วก็แบบเขาเรียกเป็น waifu ตลอดกาลของพวกเรานะครับผมนะเซเบอร์กินข้าว เซบาเป็นไงฮะอร่อยไหมครับเซเบอร์กินข้าวเปล่าๆเลยนะครับโกฮัง I love โกฮัง my bitch ชินาโนะ rate 1.2 นะครับผมกล้าเปิดหรือเปล่าอุ้ย rate เยอะใช่ไหมเลยถามจริงมึงมาดูไลโคกับตัวของแบบไอ้นี่กูครับผมจริง <laughs> มาดูใน Fate Go นะครับผมคือแบบ rate ไม่แบบแม่งเฮียระยำมากครับนะ 0.04 0.5 0.4 0.3 เงี้ยไม่เห็นจะถูกเลยปู งวดหน้า832โนเนมบอกว่า17187ทุกคน <laughs> เฮ้ยนี่คุณไม่ไปเช็คเลยเหรอเขาว่าเหมือนหวยออกอะไรเฮียเฮ้ยคุณอย่างนั้นมันก็ใกล้เคียงเว้ยเห็นปะมีเลข8มีเลข7เห็นไหมครับผมฉะนั้นนะครับอย่ามาโมเมว่าผมไม่ตรงครับจริงๆอย่ามั่วครับผมนะผมตรงครับผมเพียงแต่ว่าตรงแค่เลขเดียวนะครับผมไม่ได้ตรงหลายเลขนะครับผมจำไว้ฮะช่วยโลกเราก่อนที่คุณจะไม่สามารถช่วยได้ ฉันอยากจะตาย แต่ว่าคุณรู้ไหม เออจังกำลังพยายามอย่างหนักถึงแม้ว่าเธอจะป่วย ฉันคิดว่าฉันจะลองดูแล้วกัน โอ้ my god อายแล้ววีบไปแล้วผมนะอย่าวีบอย่างนี้กับผมได้ไหมครับผมนะทำอะไรกันครับอ๋อตอนนี้กำลังแบบดูเป็นภาพสนุกๆนะครับในอินเทอร์เน็ตอยู่นะฮะ รู้ไหมครับวัฏจักรของคนโสดคืออะไรรู้ไหมครับผม วัฏจักรคนโสดที่แท้จริงนะครับผมนะโสดวนแล้วก็โสดครับผมจำไว้ครับผมนะคุณเป็นวีบครับคุณเป็นขี้แพ้ในอินเทอร์เน็ตครับผมคุณจำไว้ครับคุณเป็นแค่แบบไอ้หน้าตาขี้เหร่นะครับผมไอ้อ้วนไร้สาระชีวิตใช่ไหมครับคุณไม่มีแฟนหรอกครับจริงๆมาอยู่กับพวกเราครับผมนะอย่าได้ทรยศพวกเราครับผมนะพวกเราคือแบบสมาคมในการที่เราจะอยู่ไปด้วยกันครับผมนะเราจะกลายเป็นซิมไปด้วยกันทุกคนครับเราจะไม่หวั่นไหวกับ 3D ครับผมนะเราจะหวั่นไหวกับตัวของ 2D เท่านั้นครับผมจัดไปครับผม ไหว้เมียก่อนหลังอาหารจะเจริญใช่ไหมครับผมนะ Anibon โบลูน่าเหรอ Vivid Army Music Festival Wait what What are you doing โอเค โอเค คุณนิมิผมถามจริง โอ้ยสายโอ้ยแรดมากโอ้ดูเขาสาย อุ้ยน่ารักอ่ะโบลูน่าจังโอ้ยพูดโอ้ดูแล้วก็หลงรักเลยนะเนี่ยเป็นไงครับผมนะแถบ VTuber ที่น่ารักที่สุดในปัตตภีครับทุกคนครับ ลองไปดูกันนี่ มีการสายเข้ามาด้วยแหมเป็นไงครับผมนะถึงแม้จะไม่มีหน้าอกให้สายก็ตามนะครับผม โอเคนี่เป็นไงครับผมเอามาเป็นชาวล็อกเลยมึงเอาเข้าไป โอเคครับเดี๋ยวซิลิโคนหลุดนะลูกโอ้คนไทยเล็กๆนะครับ mod อะไรเอ่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า โอ้ my god ผมไม่ได้เห็นมานานมากแล้วนะครับผมนะ วีไมคราครับผม เพลงเฮียอะไรวะไม่เห็นจะเกี่ยวกับไททันเลยรับไม่ได้นะครับว้าวเขากำลังขอบคุณแฟนคลับด้วยบทเพลงที่แต่งขึ้นมาสุดยอดไปเลยนะครับก็คือเป็นแชทใช่ไหมครับผม แชทบอยนี่นะครับผม <laughs> แป๊บหนึ่งนะอันนี้เซเบอร์เฮีย ไม่มีใครไปใส่แบบยูริตรงหัวกูโคตรเหี้ยเลยอาเชอร์เป็นโอ Lancer นะครับ Lancer เป็นในนั้นเป็นโนไอตัวของไอปลาเฮียนะครับผมนะ Rider Caster Assassin Berserker Ruler มันเหี้ยมากโอ้เสียเครดิตที่ไหวเลย Ruler Alter Ego ทีนี้ <laughs> Avenger โอ้ยตอนนั้นในตอน Devilman นะครับผมมา Devilman Crybaby ครับผม Avenger Shielder ใช้ตัวของโนเนมานะครับ Shielder นะครับผม Shielder Saver Moon Cancer โอ้ยอย่าไปว่าโบลูนาเขาเป็น Moon Cancer สิคุณไม่ได้เลยนะเว้ยคุณทำอย่างนี้โบลูนาน้อยใจหมดโถเอ้ยบากาอ๋อ เนี่ยขอบคุณนะครับที่คุณเป็นคนหนึ่งครับที่แบบคุณมองว่าชาชาน่ารักกว่าตัวมิชาครับผมนะสุดยอดมากครับ It's a dead meme โอเคเบนคุงเป็น dead meme ทุกคนครับเบน อย่า อาเนียซ่อนตัวจากคนขี้เงียน พวกมึงอะ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับที่แบบทำให้ผมได้แบบ เขาเรียกนะได้มีการเตือนนะครับผมเป็นการเตือนสติผมได้อย่างดีนะครับผมนะอย่าแกล้งอาเนียนะครับผมนะ ผมก็ทำได้ครับผมนะ <coughs> คุณอย่าคิดว่าในตัวผมแบบภาพนี้จะทำได้อย่างเดียวผมก็ทำได้ครับผมนะ โอ้ย <laughs> นี่ไงเป็นสีแดงนะครับผม โอ้ย <laughs> อยากเป็นตุ๊กตา ทำไมนมหล่อนใหญ่จังนี่มันวัตถุทางเพศฉันยับไม่ได้อ๋อคิดว่าผมกับผู้หญิงใจนี่กันแต่ว่าจริงๆผู้ชายนี่ครับผมนะให้ตายซินี่มันสุดยอดไปเลยดูหน้าท้องนั่นสิเรียวสวยนั่นสิ อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมนะแอตโทโฟควยใหญ่ครับผมฉะนั้นนะครับผมนะเลิกเชิดชูแอตโทโฟได้แล้วครับผมนะคุณต้องหันมาเชิดชูเดอองแทนเว้ยเอางี้ดีกว่าผมถามเลยแล้วกันในเฟซอ่ะถามไปเลยตีกันเลยครับระหว่างแฟนคลับ2กลุ่มครับผมแฟนคลับกลุ่มหนึ่งถ้าเป็นแฟนคลับกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของแบบแม็กใช่ไหมแม็กจะเป็นสายอะไรครับผมแม็กจะเป็นสายแอตโทโฟถูกป่ะแต่ถ้าเป็นผมครับผมใครอยู่กับปู่โบ๊ทบ้างครับผมบอกมาเลยดีกว่า ใครที่อยู่กับปู่โบ๊ทนะครับผมนี่ครับจะเป็นไม่ใช่แอตโทโฟแต่ว่าเราจะเป็นเดอองครับผมนี่ครับผม เดอองดีกว่าตัวของแบบแอตโทโฟครับผมจำไว้ครับนี่ครับผมเลือกมาเลยดีกว่าครับผมว่าเวอร์ชันไหนดีสุดเอาจริงๆระหว่างแอตโทโฟเวอร์ชันแรกอันนี้ครับผมนะกับตัวของแบบเดอองครับผมเวอร์ชันแบบเป็น maid น่ารักน่ารักแบบนี้ครับผมนะให้มันรู้กันไปว่าจริงๆเปิด war เลยเอาไหมทำไมไม่ทั้งคู่ล่ะ ถ้าเป็นทั้งคู่มันก็จะเหมือนกับไอ โดจินตัวนั้นที่แบบว่าเหมือนกับไปเที่ยวชายหาดด้วยกันแล้วพอไปเที่ยวชายหาดด้วยกันปุ๊บก็เหมือนกับมีคนมาถามว่าสาวน้อยแต่งตัวว่ายน้ำน่ารักแบบนี้ใจนี่หรอแต่ตอนแรกแอตโทโฟก็บอกเดอองบอกว่าเล่นๆกับพวกมันเถอะเราเป็น servant อะไรไงเราก็ทำได้แล้วพอแอตโทโฟกับเดอองโดนนี่เข้าไปปุ๊บแอตโทโฟก็งงว่าทำไมฉันถึงแบบอ่อนแรงลงในเมื่อฉันก็เป็น servant แท้ๆฉันก็น่าจะมีแรงที่แบบสามารถพอที่แบบว่าจะสู้อะไรได้นู่นนี่นั่นว่ากันไปแต่ว่าเดอองก็เหมือนกับแบบเดอองก็เหมือนกับเจ็บแล้วก็แต่ที่สุดก็เหมือนกันนี่ถ้าเป็นตอนต่อไปเดอองก็เหมือนกับบอกแอตโทโฟจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งแอตโทโฟก็เหมือนกับไม่สามารถเอาความรู้สึกกันกลับมาหลังจากที่เขาแบบได้โดนมาในตอนแรกใช่ป่ะและทีเนี้ยสองคนก็ไปเจอด้วยกันตอนแรกเดอองก็มีความสุขอยู่คนเดียวแต่ว่าแอตโทโฟก็ตามมาทีหลังๆแล้วก็เหมือนกับแอตโทโฟจากตอนแรกที่เหมือนกับไม่ยอมก็เลยยอมตอนต่อไปก็เริ่มไปชวนหลังลิงหวางมานะครับผมโอเคครับทีนี้มาเรามาลองดูกันนะครับผมนะ warp เฮ้ยหาเองครับผมโตแล้วก็ผมหาเองอย่าเสียศักดิ์ศรีโดยการถาม warp คนอื่นครับผมให้คุณหาเองครับผมนะ นั่นแหละครับผม ซาสึเกะเรายังคงเป็นคนที่แบบโดนกระทำอยู่เหมือนเดิมนะกับตัวของแบบแพทริกนะครับ This is Patrick นั่นแหละครับผม ไอ้คุยสัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใครเดี๋ยวโอ้ my god ดูแม่งทำมันดูแม่งทำ ไม่ get ใช่ไหมไม่ get ไม่เป็นไรไม่ get ดีแล้วครับผมดีแล้วที่ไม่ get แล้วใครที่ get ก็เล่นจะรู้ว่าผมนะ ไอ้ที่เราเล่นกันไม่เกี่ยวครับผมนะไอ้นั่นแหละนี่คือสิ่งที่โรงเรียนเปิดในโรงอาหาร <laughs> เฮ้ยจริงปะเนี่ยคุณ โจ๊กวะเนี่ยใครเนี่ยจริงเหรอใช่เหรอเขาเปิดนี้ให้ดูจริงเหรอ โอ้ยคองโก คองโกเดส คิดถึงคองโกเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ดูโดของคองโกมานานมากแล้วอะจำได้ว่ามันเคยมีโดตัวหนึ่งมั้งที่เหมือนกับเป็นโดแบบไอ้นั่นอะไอ้ที่แบบไปกับผู้การแล้วแบบตอนแรกเหมือนกับคองโกงอนว่าแบบเราไม่นี่เขาอะแล้วแบบ คองโกเลยเหมือนกับประมาณว่าจะงอท่านผู้การทำทุกอย่างเพื่องอท่านผู้การโดยการแบบอะไรนู่นเนี่ยนะว่ากันไปแล้วหลังจากนั้นก็เลยแบบสามารถที่จะคืนดีกันได้จบคองโกก็ยิ้มนะครับเหมือนเดิมว่ากันไปครับผมนะอ๋อ คุณแม่งไอ้นี่กันมือขวาไอ้มือขวาใช่ปะ ผมไม่มีปัญหาผมมือซ้ายครับผมสบายๆนะครับผมถนัดซ้ายไงผมก็เลยสามารถที่จะแบบไม่ต้อง adapt นะครับ no adaptation I can do it by myself นะฮะ fuck off อ๋อนี่ผมดูแล้วนะครับผมอันนี้แหละเป็นตัวของโยชิกินะครับ TM Revolution เขามาเหมือนกับไอ้นี่ไงเขามาทำไอ้ PV ตัวใหม่นะครับให้กับตัวของอาร์เซเลนนะครับโคตรเท่นะจริงๆคือแบบมันอาจจะดูแปลกๆนะตัวจริงผมว่าแม่งเท่มากเลยนะเดี๋ยวให้ดูนะครับผมนะสักครู่หนึ่งนะนี่อันนี้เป็นเบื้องหลังเขานะครับเป็นแบบ commercial video ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกล้ามมันอย่างใหญ่แป๊บนึงนะคุณเห็นว่า Oh my god ถ้าเกิดเป็น Enterprise เวอร์ชันนี้นะครับผมไปอยู่ในตัวผมแบบในเวอร์ชันอนิเมะนะครับผมนะมึงคือโกเรือทะเลนลึกเหรอ <laughs> เฮียมันตีขี้ผายคุณดูดิคุณดูความซีกูดิไอ้เหี้ยต่อยไซเรนตายห่าวนะครับผมเจอแบบนี้นะครับผมมังงะอนิเมะ Netflix Adaptation นะครับก็แบบไอ้นี่ไงไปเล่นกับตัวของสาวงูนะครับแต่ว่ามันแตกต่างตรงที่ว่างูใน2เวอร์ชันนี้เขาหวังแต่ว่างูในเวอร์ชันนี้เขาหวังกินหัวคุณนะครับผมมันก็แตกต่างกันนะครับผมนะก็ซิล่าทอด5 ล้านล้านเยน อะไรวะเนี่ยขอบคุณเกมเหล่านี้ที่สร้างสังคม ไม่ใช่มึงมึงด้วยในเกมให้ดียิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อน อ๋ออันนี้คือจะพูดถึงตัวของไอ้นั่นใช่ไหม Among Us ใช่ไหมที่แบบไอ้นี่นะเป็นเกมขิงนะครับผมนะ โอเคว่ากันไปนะครับผม What เต่าโครงกระดูกมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะเหมือนกับส่งแบบเป็นความรู้สึกดีๆทุกอย่างจะต้องโอเคจงมีความหวังโอเคมากเลยที่ให้กำลังใจผมในค่ำคืนที่แบบว่าแย่ขนาดนี้ครับผมนะ อันนี้ Meme โดโรเฮโดโรแป๊บนึงนะไอ Meme ตัวนี้ไอตอนที่แบบว่าตัวของไคมันไปสู้กับตัวของไอ้นั่นอ่ะชื่อชินมั้งถ้าจำไม่ผิดนะตัวละครอ่ะ นี่โดโรเฮโดโรเรื่องนี้ก็เป็นตอนหนึ่งที่แบบมันไปสู้กันแล้วเหมือนกับ <laughs> บอง ไอ้เหี้ยใครจะไปคิดว่าวันนี้คุณจะได้เห็นครับผม Meme โดโรเฮโดโรทุกคนครับราชบัณฑิตยสถานนะครับกำหนดคำว่ามีมาแล้วนะความหมายดูซิ Meme ความคิดความเชื่อ ภูมิปัญญา มันคือภูมิปัญญาผมจำไว้ครับมันคือสิ่งที่เราก่อกำเนิดขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะฝากฝังกับคนรุ่นหลังครับทุกคนครับ นี่คือสิ่งที่เราจะฝากฝังกับคนรุ่นหลังครับทุกคนครับคุณดูไว้นะครับผมนะมันคือภูมิปัญญาผมจำไว้ฮะ เล่นมีมากยิ่งฉลาดนะครับผม <laughs> ทำตัวนี้ได้แบบโคตรแบบ 90 มากว่าจริงๆก็แบบเป็นแมว clip art โง่ๆแล้วเหมือนกับเป็นกล่องข้อความใน Microsoft Word นะครับผมพื้นหลังแบบเป็นแนวสีทึบๆนะครับผมของแบบพวกแบบ PowerPoint สมัยก่อนโบราณชิบหายอ่ะ คือแบบมึงย้อนกลับไปดูแบบ PowerPoint ของคุณครูเมื่อประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วประมาณนี้แล้วเอาจริงๆก็นะครับผม เอ้ยพวกคุณนี่ก็ ให้มันน้อยๆหน่อยก็ได้นะครับผมนะในเรื่องราวของความไอ้นั่นของเรานะครับผม นี่ดูไว้นะโนเนม อาชิริเย ฉันมีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองและดูแลท่านอย่างขมักเขม้นตั้งแต่อรุณยันราตรีตั้งแต่นอนเปลยันนอนโลง <laughs> อ๋อ แต่แปลไทยของแบบตรงปีคอนเน่ดีจริงนะครับจะใช้แส้ฟาดหรือจะลงโทษอย่างไรก็มีเป็นปัญหาทางนั้นค่ะ อ๋อรอดอแล้วเหมือนกับไปทำกันบ้านเนาะ น่าจะไม่ได้ขยันนะครับอันนี้น่าจะปั่นงานนะผมเดาว่างานนะครับเพราะว่าข้างๆเหมือนกับมีกระดาษอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกับว่าลอกกันบ้านเพื่อหรือเปล่านะครับแต่ว่าน่าจะ เรียกว่าไงดีน่าจะเหมือนกับไอ้นี่นะครับน่าจะเหมือนกับปั่นงานเลยก็ว่าไป What do you fucking want คุณต้องการอะไรครับเนี่ยผมถามจริงคุณต้องการอะไรฮะ โอเคคำถามอะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณตัดต่อได้ไงนะครับคำถามมันอยู่ที่ว่าเขาทำอะไรอยู่ครับ <laughs> ไอคนที่แบบว่าเขาแบบเดินแก้ผ้าเขาทำอะไรอ่ะ เขาแบบตากอากาศเหรอครับหรือว่าอะไร หรือว่าเขาเหมือนกับกำลังแบบพิสูจน์รสชาติใหม่ของชีวิตอยู่ครับที่แบบประมาณว่าถ้าแก้ผ้าเดินกลางที่สาธารณะได้แล้วเนี่ยเขาอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่ของโลกนะครับผมนะคุยเราอ่ะอาจจะเคยได้รับลมในห้องน้ำนะครับผมหรือไม่ก็ลมในตอนที่เราแก้ผ้าในห้องของเราแต่ว่าคุยของเราไม่เคยได้รับลมจากภายนอกเลยนะครับผมฉะนั้นนะครับผมการแก้ผ้าข้างนอกอาจทำให้เหมือนกับคุยเรามีรสชาติของแบบการได้รับลมใหม่ก็ได้นะใครจะไปรู้นะฮะ อันนี้เป็นมุกของฟุโกเคจิถ้าเกิดว่าใครได้ดูในตอนล่าสุดนะครับฟุโกเคจิ balance unlimit นะครับผมไดสเกะเท่าไหร่ฮารุแบบไม่ต้องเริ่มห้ามใช้เงินในการนี้ได้แล้วใช่ไหมครับผมShut the fuck up You are fucking cunt ไอ้เหี้ยนะครับผมต่างโลกครับผมต่างโลกไม่มีจริงหรอกคุณมีแต่นรกไอ้เหี้ยที่แบบเป็นต่างโลกที่แท้จริงอ่ะนะครับสำหรับพวกเราอ่ะ ตัวละครในเกมโดนยิง10,000 ครั้งใน gameplay ตัวละครในเกมโดนยิง1 ครั้งใน cutscene จริงเหรอครับเนี่ย โอ้ Fuck off ครูนะครับพวกเธอขำอะไรเป็นบ้าเหรอไม่มีอะไรครับผม ในหัวผมและเพื่อน ไม่ อ๋อหมาโบกหอยเป็นในนั่นใช่ไหมล่ะหมาโบกหอยเป็น <laughs> กูขำอะไรสัตว์ <laughs> โอเคกูขำแล้วกูขำแล้ว ระวังให้ดีครับทุกคนระวังให้ดีครับผมนะ beware <laughs> ไอ้เหี้ย